เซลล์ก็แนะนำดี แนะนำทุกอย่างเลยครับ บางทีเราก็ไม่ค่อยรู้เรื่องก็เขาก็แนะนำเราทุกอย่างทุกอย่าง
ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเก๋มาริโอ้มอเตอร์นะคะ วันนี้ก็มาส่งมอบรถให้กับคุณพี่สุทิศนะคะ ก็คือรุ่น Mitsubishi Triton ปี 2020 นี่เองนะคะ สีขาวสวยมากเลย เป็นไงคะ รถถูกใจไหมคะ
ถูกใจครับ
ถูกใจมากค่ะ
ทำเรื่องนานไหม
แป๊บเดียวเองค่ะ แป๊บเดียวเลยไม่นาน
คุณพี่สุทิศกับน้องอยู่แถวไหนเอ่ย
พักอยู่ที่คลองเก้าธัญญาค่ะ
อยู่
โอเคค่ะ แล้วรู้จักกับทางร้านมาริโอ้มอเตอร์ของเราได้ยังไงคะ
ก็คือเพื่อนบ้านใกล้เคียงค่ะ เขาก็มีการแบบให้มาแนะนำที่นี่มาเราก็มา
อ๋อเขาเคยมาออกก่อนแล้ว
ใช
แล้วก็แนะนำมาร้านนี้สิอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
่ ใช่ ใช่
แล้วทีนี้อยากให้คุณพี่สุทิศช่วยฝากกับทางบ้านนิดนึงค่ะ ว่าถ้าอยากออกรถแบบคุณพี่สุทิศต้องทำยังไง
<laughs>
<laughs> โอเค
คือที่นี่ขั้นตอนก็ง่ายมากแล้วก็รวดเร็วทันใจมากเลยค่ะ ถ้าแนะนำว่าใครอยากได้รถใหม่ๆดีๆสวยๆก็มาที่นี่ได้เลยนะคะ
ค่ะ ยังไงวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณพี่สุทิศและคุณน้องมากเลยนะคะ ที่ไว้วางใจออกรถกับทางร้านเรา ขอบพระคุณค่ะวันนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ